มาจ้าพี่น้องจ้ากินข้าวนำกันส้มปลาน้อยอีกแล้ว ส้มตำนะคะใส่มะกอกใส่ปูนาพี่น้องจ้าไก่ย่างมามาจ้ามากินนำกันจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะมาพอกันที่เวลาจะพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะมาพี่น้องคะกินข้าวก่อนบัดที่นี่ทางผุนยากอยู่จังมาทยอยมากินกันพี่น้องมา แซ่บๆแซ่บๆเอาไก่ใส่เลยก็ไก่พี่ตะวันซื้อมาเพิ่นไปหาหมอมามื้อนี้พี่น้องจ้า ไก่ มา วันนี้เปลี่ยนลุคแต่งหน้าหน่อยนะคะกรีดตาแน่พี่น้องแต่มาหุ้งมันนี่ ก็ กัดดินเดี๋ยวของ มันแพ้ แต่ก็อยากกิน มันมาหน่อย หนาก็ไปหายอมมาพี่น้องจ้าผู้ใดอยากได้สั่งที่ผมมาเลย มีไม่เยอะ แต่ว่าให้ได้ก่อนพุ่นละแต่ว่าหนาว่าเพิ่นจีนเฮ็ดแต่เพิ่นจีนเอาใส่กระปุกให้ที่ขายให้ มันมีให้หนูแล้วนี่ไงเนี่ย ไปไหนแล้ว แล้วแบบ อาทิตย์เนี่ย ขอโทษพี่น้องคนที่มาหมักหมาด้วยจ้ะ ไปดูลูกสินะลูกร้องแล้วปะ ลูก ครับ คอนเทนต์แม่ เออ ยัง แบบปีข้างหลัง ว่างกินข้างรุมเนี่ย กินข้าวแซ่บค่ะ เสียงพัดลมไม่ใช่หรอกจ้ะ ค่ะค่ะค่ะไม่กินก่อน ไม่รีบกินก่อนแล้วลูกค้าจะมา ของเลยห้องน้ำพี่น้องของหลายหลาย ให้เติมของ อร่อยมากเลย อืม อืม พี่น้องคนถามทิพย์ลูกอาชีอาวันขายตัวเท่าไหร่ทักมาหาทิพย์ได้นะคะพี่น้องจ๋า ข้อมูลทิพย์ เอาไว้ใจเฮอแบบปีเหรอ
ตู้ ตู้ลูก
ข้อมูลการติดต่อนะ
อ๋อ ข้อมูลการติดต่อ อยู่ในลิงก์ด้านล่างอะไร
อยู่ในลิงก์ด้านล่างคลิปนะคะ
อยู่ในรายละเอียด ใต้คลิป มันจะมีลิงก์ให้คลิกเข้าไปอยู่ครับ
เพราะตอนนี้ที่บ่ได้ลงปักหมุดบางครั้งลงปุ๊บที่เฮ็ดงานพี่น้องที่บ่ได้ปักหมุด อืม อืม อืมมาละจะมาละ มา
นั่งไปไหน นั่งไปอีกก็ได้
มา พี่น้องจ้าป้า ถ้วยเกาเหลาปลาโถ ก็เลยถวยได้หน่อยได้จ้ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยมากมึง
กินหอดผู้ลังคนเด้ปะ พริกหลายๆเนี่ย
เนาะ ผู้ซอยไปเฮ็ดงาน อย่าชี้อุ่นอัว
อะไรสิอะไรลูก บ่ได้ซิม มีแห้งคอ ห้องคออะไร บ่ได้ซิมมันแสบอยู่เนาะ เอาหัวไหม
เอาก็หน่อยเอามาแล้ว
อ่อนมั้
ไม่แข็งมากเย็นป่ะ
เอาอย่างไร
เกาเหลาแต่มะฮุ่งพี่น้องไก่ย่างสมบัติหน่อยมีแต่แนวค่ะ
ไม่ได้จ้ะแซ่บแบบ
อืม
ไก่ย่างวิเชียร อันบ่เอาเป็นตัวเอาเป็นกระดูกอ่อนมัน
เยอะ แต่ปลาตะมุงจำไม่นาน
อืมมักจำเนาะ
ป้า
บ่ค่อยหิวข้าวปานใดจ้ะ ไปธุระอำเภอตั้งแต่6 โมงเช้าเขาจะมาพี่น้อง คนก็หลาย
อืมอืมอืม
ท่านสิกินข้าวก่อน
แต่แม่ลูกเฮาเราน่ะไปหาตัวเล็กเร็ว
ท่านสิกินข้าวก่อนก็ขึ้นฮอดตำบักหุ่งกับเกาเหลาก็เลยท่ากินพร้อมหมู่ข้าวเช้าจ้ะ
ลูกเขา
ต้องสิเป็นตักจ่อยเด้
เจ๊
แต่บ่จ่อย
อืม
ขอข้าว
เหมือนนะ อืมอืม
โอเค
แม่หนูลิน พี่หลงให้ว่าชอบแม่หนูลินจังเลย บอกผู้มวลแถม ข่าเขาเรื่อง ไปหาลูกเขาเสียเนี่ยอ่ะ
อ้าปากขึ้นไฟบ่ทันหมู่
อืม มันผ่าเนี่ยเพิ่นไปธุระ
อืมอะไรลูก อืม
อืม ได้ไหมฮะลูกเพิ่นละลูกเพิ่นห้อง บาสบอกได้เลยว่าสุดยอดมาก
แซ่บหลายเกาเหลา
อืมมากเลยลูก
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
อืม ก็ อืม
ลูกข่อยงัดข้าวเหนียวนำมือเหรอ
อืม แซ่บป่ะแซ่บแบบพี่น้องแซ่บเลย
เขาซอยได้เนี่ย
อืมเอ๊ะ
ข้าวเช้าเหมือนกัน
เอาถ้วยเขานะ
เขาให้แล้วบ่กิน
อืมอยากกวนมึงมันมีสติได้ป่ะนี่เบิ้ง
อืม
อ้วนๆใช่ไหม
มันอยู่ที่จำ
อ๋อ มันสิผิดกรรม
เขาบ่กินแต่เมื่อคืนนี่เด้อเขา
บ่
แม่น
จ้ะ
เอาก็บ่กินอีหลีตัวตำบักหุ่ง
เมื่อคืนตีหนึ่งฉันได้มาต้มมาม่าครับ
ตีหนึ่งฉันยังซักผ้าอยู่เลย
อืม
มันไม่เชื่อแม่หรอก
ซักผ้าบ่แม่นผ้าแม่ เว้าเล่นกันดีดีพี่น้อง
บอกเลยบอกอีดีบอกแกมเนี่ยไปทาง
หยอกกันเบิดมื้อ
อะไรคะมันกินไม่ได้ค่ะ
แซ่บอะไรพี่น้องจ้าโอ้ แซ่บแซ่บ
อันนี้ให้อันนี้นะ ผักปลอดสารพิษค่ะ
อืม
มันกินไม่ได้มันจะติดคอ
จักเป็นมื้อหยังไปจ่ายประกันสหกรณ์
ไม่เอา ข้าวเหนียวมันจะ
คนเป็นหยังคือหลายแท้มื้อข้อยไปข้อยก็หิวข้าว นั่งท่าต่อคิว ผู้ละสี่ใบมันสิแล้วง่ายบ่ <laughs> โอ้ย
อืม
หนูไปดูลูกสิลูก
ลูกอีหลาห่วงแล้วลูกไปไหม
ไปเอานมให้ลูกกินเลยเนี่ย
ไปเร็ว
ลูกก็ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบด้วยนะ
อืม
อ๋อก็หวังค่ะ
มันบอกมันลูกละหวง
เอาให้กินข้ามหนึ่ง
อืมเขามันจะยึดกันนั่น มันจะยึดเพดาน
ไม่กินยังไง
ก็อยากกินแล้วไอ้บิวจีทำมันกิน
ทำไงเนาะข้าวเหนียวมันกินเนาะ อันนี้เป็นข้าวเย็น
ของอะไรเนี่ย มองนั่งกับสิบ่มี
โอ้โหพริกมันหักบ่ได้เด้อพี่น้อง
อืม
อัน
ทำไม
มันกินเป็นคำ
มันเป็นชีวิตตัวใหญ่
ถามอ่ะ
อืม
ไม่ค่อยกินดิบก็เลยจำน้ำมู ชอบอยากไปอย่าง
ความ ก็บ่ละมึง
ค่ะ
เขาก็เอาแล้ว อืม
มื้ออื่นไฟดับลูกจะอยู่ในบัด
อืม
คนละสายด้วยในบ้านกับเพื่อน
เพิ่นว่าสายใด
บ่สายในบ้านอยู่บ้าน
ลูกนี่ไหม กระลูกลูกปิงไหม
ไปทางนอก
อืม
ว่ามันอีเถียงเทียงเด้
อืม
น้องเดี๋ยวยองมันสอยหินเพลง หัวเหรอ
อืม
ตายตายตาย
มันติดเหงือกหนูไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาให้อืมกินเนี่ย
อืม
เหนียว อาเซีย
อ่าบ่มันแบบนี้มันติด
มันกินไม่ได้
เหงือกเลยนะที่บอกแล้วนัดน่ะ
มันอยากกินเนาะให้จังเดี๋ยวมันเลยโตเนาะ
ไม่เอา
เอาให้มันยาคนเหนียว
ว่าแล้ว
เลยโตเนาะ
กินบ่เป็นเนาะ มามาเที่ยวให้บาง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 
อืม
มันเขาจะมาส่งของแล้วเด้อ
ยังไม่ส่งของเลย
มันจะจอดอยู่จอดแล้วบ่ มันขี้ไก่ไปแล้ว
ร้อนจัดอะ ยังเป็นบ้ากันอยู่
อืมแบบ
เนาะ
อืม
มาอีหลีได้ล่ะ
อืม
โอนเอานะเปีย
อ่ะ
ผ่านมาส่งของเช็คของ อืมค่ะ ไม่เห็นต้องหอม
แม่
แซ่บทุกอย่างเลย
วันนี้เราแต่งหน้าเป็นไงบ้าง
สไตล์แบบเต้นอยู่น้ำมันอะทะเลแบบนั้น
ตกแขกบ่
เหมือนอีหนูรีดเลย
อืมอืม โอเค
เถิงเทิงก็คือนะ
เหมือนเถิงเทิงก็เขากรีดตาวันเนี้ย
อืม
มันก็เลยดูแบบเข้มหน่อย
เงินบ่พอ
โอน
โอนนั่นล่ะบ่พอ
อืมเอาแบบนี้ แม่พี่น้องกันหน่อย
อืมลาพี่น้องแล้วก่อน
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องค่ะ ไปพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ